สวัสดีเด้อครับอีพ่ออีแม่ มามื้อนี้แพรวาสิเฮ็ด คั่ว ซี้นครับผมซี้นงัว คั่วเนื้อ
ขัวเนื้อ
คั่วเนื้องัวครับผม
ชัยภูมิ
คั่วเนื้อ คั่วซี้นเขาว่าคั่วซี้นคั่วเนื้อนั่นล่ะ
ปกติเขาเอาเนื้อติดไขไหม
อันนี้ใส่เนื้อน่องลายพู้นเดะกับตับ
ใบมะกรูดบ่มีใบสดพี่น้อง
ใบบักกูดใบบักกูดเด้อพี่น้อง บ่แม่นพริกกันเด้อ ใส่น้ำพอจุพอได้จ้ำเด้อครับผม อ่ะ
ขัวขี้เพี้ยนะพี่น้อง
คั่วเพี้ยขมๆครับผม ใส่ชิลลี่ลงไปครับผม ปาปริก้า บักพริกครับผมใส่บักพริกแห้ง ตำบักพริกแห้งเด้อพี่น้องมันจั่งหอม อ่ะ
ไม่ได้ตำมื้อเว้น
ตำเว้น
ทอดตะไคร้บ่
ก็อยากกินทอดไข่กับข้าวเหนียว อ่ะมา เฮ็ดแนวกินกินกันครับผมอาหารอีสานบ้านเรานี่ล่ะบ่เลิศบ่หรูดอก ลางคนว่า โอ้คือกินดีแท้มันก็อาหารบ้านๆธรรมดาพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใด จักสิให้กินข้าวกับหยัง กินกับ ป่นปลาลางมื้อก็ว่าดีก็ว่าโอ้ เนาะ นะก็แล้วแต่ครับผมอ่ะมา เว้าเข้าเรื่องกันเลยใส่เพี้ยลงไปครับ นี่ เพี้ยเด้อครับ หรือขี้อ่อนนั่นครับผม ลางคนบ่รู้เพี้ยคือหยัง
ทอดขี้แข็งแท้เนาะ
เอาเจ้าแช่เย็นไว้เนาะ ซอยนี่ใส่นำแหน่เด้อเฒ่ายังขม
ข้อยสิซอยใส่อีก
ใส่อ่อน
ใส่ได้ส่วนรู้ๆเด้
เป็นหยังบ่สบาย
มันไข้ คิดเห็นลูกเจ้าของ
มันแข็งเด้อพี่น้องมันบ่แม่นเป็นขี้เป็นก้อนเด้อ
ปล่อยไว้แช่ตู้เย็นพี่น้อง
เพราะว่าเมื่อคืนนี่กินจุแล้วแพรวา เอาเก็บของเพิ่นเลยเข้าแช่ ช่องฟรีซไว้มันเลยแข็งตอนเช้าละลายน้ำแข็งบ่ทัน นี่หอมหอมขี้เพี้ยบัดนี้เห็นบ่ สุดยอดเลยเนี่ย ลูกน้อยกำลังนอนอยู่ครับผม บ่แม่นเสียงเนเน่เด้อครับเสียงหมู่เนเน่ไห้
เพิ่นบ่มีแรงเพิ่นบ่สำบาย
เพิ่นบ่สบายไข้หวัดไข้นั่นล่ะ ช่วงนี้ก็เลยงดไปเล่นนำกัน อากาศมันเปลี่ยนเนาะเด็กน้อยก็ หายใจบ่สะดวก น้ำปลาผงนัว รสดีครับผม อ่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวสองอย่างกินกับ ข้าวเหนียว
กินน้ำพอจุพอได้จ้ำพี่น้อง
นี่ ใบกะเพราต้นหอม ลงไปเสร็จเรียบร้อยครับผม
ใส่ผักหลายๆ
อ่อมซี้นเรียบร้อยครับผม นี่ล่ะ ง่ายๆใส่กะเพรามันหอม ไปเดี๋ยวแพรวาทอดไข่ เดี๋ยวจั่งไป จัดสำลัก เอ้ยสำรับกินข้าวนำกันนะพี่น้องเนาะนี่ บ่แม่นผัดเด้อ่อม
ขั่วปั้นเขาอีหยัง
โอ๊ย คั่
ให้น้ำมันแห้งๆแหมแต่ว่าอันนี้สิบ่เอาน้ำแห้งสิเฮ็ดน้ำพอจุไว้แต่จ้ำ
วเนี่ย ไป หาพาข้าวกินกันเดี๋ยวแพรวาทอดไข่จักบาทก่อน เนาะ จักหน่อยก็จั่งสิยัดไส้กรอก หมูล้วน ไส้กรอกวุ้นเส้น บ่มีออเดอร์แล้วก็ บ่ทันไป ทำการขายอยู่บ้านอากาศมันเปลี่ยนแปลงย้านเนเน่ บ่มีแรง ให้มันร้อนๆก่อนตอนนี้ ให้มันร้อนก่อนให้อากาศมัน ร้อนลงกว่านี้ก่อน
ผมตายว่าเถอะ
มันเย็นโพด
ผมขี้เพี้ย
เออนั่นล่ะแซ่บ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเลยครับผม หอมมาก ซิมเบิ่งหรอเธอ
ชิมแล้วจ้ะ ชิมอีกบ่
ไหน
พอแล้วล่ะพ่อ
ครับผม อ่ะ สุดยอด อ่อมเนี่ย แล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มา หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อ อ่อมหรือขั่วก็ข้อยก็เว้ามีแต่อ่อมอ่อม
อ่อมก็อ่อมไปโลด
ขั่วขั่วถ้าอ่อมมันบ่แม่นแนวนี้
ขั่วน้ำพออุจุ
ขั่วซี้น
เกาะ
เทน้ำมันใส่นำแหน่ข้อยสิจ้ำ
เอิ้นหยังก็เอิ้นโลดพี่น้อง
เนื้อน่องลายพร้อมกรุบๆครับผม ว้าวครัวเตาถ่านเรานะครับ
ทอดไข่จริง
ทอดไข่เฒ่า คำว่าเฒ่าบ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้อง เบิ่งผักสลัด งามคัก อื้อหือ บักหุ่ง บักหุ่งเดี๋ยวตำกินสวยครับผม ใส่บักกอกพร้อม นี่ มีฮอดบักกอกหอมๆนี่ โอ้ย อยากกินกุ้งเต้นนี่วะ ก้อยกุ้งแหม คือจั่งสิแซ่บ หน้าลมๆจั่งซี้ บ่มีไผเอากุ้งมาขายเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งไปแล้ว เรียบร้อย ฮ้อนๆเด้อ มา มื้อนี้มีกับข้าวสองอย่าง เจียวไข่ เจียวไข่กินกับข้าวเหนียวนี่เป็นอิหยังที่สุดยอดมากเลย ตัวไหนมากมาก ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมไทยพร้อม กระเทียมกลีบหน่อยนะพี่น้อง ถือให้ เตะ ใส่พอหอม แม่ครัวหันหน้ามาหน่อยดิ ว้าว สีเหลืองอำพัน ไข่เจียว หอมมาก ทอดเตาถ่านจั่งซี้ ความหอมสุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะ โอเคครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ กับการเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆ เฮานะ ง่ายๆ ง่ายๆ เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กิน เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินเนาะ ไปก่อน สวัสดีครับผม